สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในแปลงนาข้าวที่กำลังออกรวงครับนะครับกำลังจะเริ่มโน้มครับนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะแต่ยังไม่โน้มนะครับยังไม่โน้มนะครับอยู่ในช่วงของการออกรวงครับสวยงามมากครับใบสะอาดรวงใสนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงแน่นอนครับวันนี้เรามากับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ บัวค่ะ จากเพจมนุษย์ป้าบ้าเกษตรค่ะ
อ่าพี่บัวเรามายืนอยู่ในแปลงนาข้าวข้าวสวยไหมครับ
ค่ะที่ แปลงนา ข้าวสวยมากค่ะ บอกได้เลยว่าสวยมากประทับใจมากต้นสูง
เออ
นะคะแล้วก็เมล็ดกำลังออกรวง คือสวยอะค่ะชอบมากเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของเลยอย่างนี้สวัสดีค่รับ
ใช
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชวลิตเอี่ยมอุ่นครับ
อ่าพี่ชาวลิตเยี่ยมอุ่นตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
คลองขวาง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ
กี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร่ครับ
ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ห้าเจ็ดครับกขห้าเจ็ด
กขห้าเจ็ดอ่าตอนนี้ข้าวก็กำลังเป็นรวง
ครับ ครับ
สวยงามมากนะครับแปลงนี้มันต่างจากแปลงอื่นยังไง
คือมันนามันนาตักหน้าดินครับ
โอ้ตักหน้าดินเนาะ
อืม ครับ มัน
อ่าดังนั้นการบำรุงมันก็ต้องการดูแลต้องพิเศษนิดนึง
ครับ
อ่าปุ๋ยเปยอะไรใส่เท่าเดิมไหม
เท่าเดิมแต่เพียงเราจะมาใช้โฟทีตัวนี้ฉีดอยู่เพิ่มเข้ามา
อ่า เพิ่มเข้ามา แล้วเป็นไง
ก็ดี
อ่าดีฉีดไปกี่ครั้ง
<laughs> ฉีดไปสามครั้งครับ
ฉีดไปสามครั้ง
ครับ
ฉีดไปสามครั้งพอเราฉีดไปแล้วเนี่ยความสมบูรณ์ความแข็งแรงของข้าวพวกโรคแมลงโรคอะไรต่างๆศัตรูพืชต่างๆเป็นไง
มัน มันจะน้อยลง
อืม
มันจะน้อยลง
แล้วยาพวกนี้เราลดลงไหมล่ะ
ยาก็ฉีดตามปกติ แต่ทีนี้มัน มัน มัน มันทิ้งระยะไง
อ๋อเคยใช้ยาเคมีถี่ๆก็ลดลง
อืม คือ ใช่
อ่าโอเคเข้าใจง่ายดีง่ายดีโอเคอ่ะนับแล้วใบข้าวกับรวงเป็นไงครับบอกเรานิดนึง
ใบข้าวกระรวงก็ดี ไม่มีเชื้อรา ไม่มี ไอ้ราที่เป็นเม็ด เม็ดราน้ำหมากมันก็ไม่มี
อืมพวกเม็ดด่างอะไรเงี้ยนะอ่านะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับสวยงามมากเลยครับนะครับโอ้โหนะครับ
อ่า อ่าได้ อ่าดู
สวยจริง
นะอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้แน่นอนนะ
ครับ
อ่ะนะครับสารเสริมประสิทธิภาพโฟทีของเราก็ถือว่าช่วยเกษตรกรทุกมิตินะครับเนาะพี่บัวเห็นอย่างนี้แล้วภูมิใจไปกับชาวนาไหมครับ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ชาวนาได้มีผลิตภัณฑ์ดี ๆ มาใช้นะคะ แล้วก็ได้ประหยัดต้นทุน
อ่า
ประหยัดแรงงานนะคะ
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยสุขภาพชีวิตค่ะเพราะว่าของเราเป็นเกษตรอินทรีย์
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีต่อสุขภาพทุกท่านเลยค่ะ
อ่า เออก็คือลดการใช้เคมีภัณฑ์โดยสิ้นเปลืองไปด้วยเนาะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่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 
อ่านะครับอ่ะวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองขอบคุณพี่ชาวลิตแล้วก็พี่บัวมนุษย์ป้าบาเกษตรมากลาไปก่อนสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
สวัส
สวัสั
บ
ดีครับ
ดีค่ะ <chuckles>